โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายสำนักข่าวเนี่ยเขาก็รายงานอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐฮาวเวิร์ด ลุตนิกนะคะไปให้สัมภาษณ์กับ Fox News บอกว่าได้บรรลุข้อตกลงทางการค้ากับทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาแล้ว คือไทยและกัมพูชาเนี่ยตอนเจอขู่กำแพงภาษีนะคะเจอไปที่ร้อยละสามสิบหกแล้วก็จะมีผลหนึ่งสิงหาคมถ้าตามจดหมายของทรัมป์นะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐไม่ได้พูดนะคะก็คือเรื่องของอัตรากำแพงภาษีสุดท้ายว่า ดีลกันได้เนี่ยไทยจะโดนเท่าไหร่นะคะก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าอัตราภาษีที่สหรัฐจะประกาศกับไทยเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ยังไม่มีการเผยออกมาถึงตัวเลขนะคะ การให้สัมภาษณ์ของลุตนิกเนี่ยก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยได้มาประกาศเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังคงมีการปะทะกันอยู่ตามแนวชายแดนนะคะโดยทรัมป์เนี่ยบอกว่าถ้าไทยกัมพูชาไม่หยุดยิงกันสหรัฐเนี่ยจะไม่เจรจาภาษีต่อกับทั้งสองชาติพอจากนั้นเนี่ยยี่สิบแปดกรกฎาคมเมื่อวันจันทร์ทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยก็ไปหารือกันที่มาเลเซียจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการตกลงหยุดยิงนะคะมีสาระสำคัญสามข้อนั่นก็คือเรื่องของการหยุดยิงทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์ รวมถึงเรื่องของการให้มีการจัดประชุมอย่างไม่เป็นทางการระหว่างผู้บัญชาการกองกำลังของทั้งสองประเทศ หรือที่เรียกว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะก็ได้ทำไปแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือจะไปประชุม จี บี ซี กันวันที่สี่สิงหาคมที่กัมพูชา พอตกลงกันได้เรื่องหยุดยิงนะคะแน่นอนหลังจากนั้นก็คือทรัมป์ก็สั่งให้เดินหน้าเจรจาต่อ แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มี ความเห็นจากฝ่ายไทยเช่นกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดีลกับสหรัฐนะคะบอกก็บอกว่าดีลกับสหรัฐเรียบร้อยนะคะเหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการโดยคุณพิชัยชุนหวชิระค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทยเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีคำถามจากประชาชนและภาคธุรกิจว่าไทยจะถูกเก็บภาษีการค้าใหม่จากสหรัฐภายใต้นโยบายของของทรัมป์เนี่ยในอัตราเท่าไหร่นะคะก็เลยขอชี้แจงว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการแจ้งผลอย่างเป็นทางการแต่ก็คาดว่าจะได้รับการแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีมเจรจาของไทยเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่รอบคอบในทุกมิติทั้งข้อมูลการค้ากฎหมายระหว่างประเทศผลกระทบต่อการผลิตส่งออกแล้วก็ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รัฐมนตรีคลังของไทยเนี่ยบอกใน Facebook นะคะบอกว่าเราเสนอเงื่อนไขที่ไทยยอมรับได้โดยมีเป้าหมายรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเราวิเคราะห์ข้อเรียกร้องจากสหรัฐอย่างรอบด้านแม้ผลลัพธ์ยังไม่แน่ชัดเนี่ยแต่ขอยืนยันว่าทีมไทยไม่เคยนิ่งเฉยหรือประนีประนอมง่ายๆทุกการตัดสินใจเนี่ยผ่านการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเพื่อผลประโยชน์ชาติอันนี้เป็นความเห็นจากคุณพิชัยชุนหวชิระนะคะมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะทีนี้เราไปย้อนดูกันสักนิดนะคะว่ารายงานเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอที่ไทยได้ยื่นให้สหรัฐพิจารณาเนี่ย พูดถึงอะไรบ้างนะคะสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยเขาได้รายงานในเรื่องของข้อเสนอชุดที่สามของไทยนะคะรายงานเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเป็นช่วงที่ไทยได้ทำข้อเสนอใหม่ไปให้กับทางสหรัฐบลูมเบิร์กเนี่ย มีการอ้างอิงนะคะคุณชนินทร์ ชลิศลาพงศ์เป็นรองประธานหอการค้าไทยที่ปรึกษาทีมเจรจาฝ่ายไทยนะคะมีการให้สัมภาษณ์ระบุว่าข้อเสนอใหม่ของไทยเนี่ยอาจช่วยลดภาษีนำเข้าแล้วก็อุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าสหรัฐประมาณ หนึ่งหมื่น รายการ โดยคาดหวังว่าข้อเสนอล่าสุดของไทยเนี่ยจะทำให้สหรัฐลดภาษีของไทยที่เจออยู่นะคะที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ทรัมป์ประกาศว่าจะเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดลงให้เหลือประมาณ ร้อยละสิบแปดถึงร้อยละยี่สิบนะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับประเทศอาเซียนที่เป็นคู่แข่งทางการค้าของไทยนะคะเช่นเวียดนามที่เขาดีลกับทรัมป์ได้แล้วก็ได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยได้ไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไทยก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะได้ตัวเลขที่อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะก็บอกว่าไทยเนี่ยยังจะซื้อพลังงานแล้วก็เครื่องบินโบอิ้งจากสหรัฐด้วย ข้อเสนอนี้ของไทยถือเป็นครั้งที่สามแล้วตั้งแต่เจรจากับสหรัฐโดยจะเป็นข้อเสนอที่ทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าไทยลดลงนะคะร้อยละเจ็ดสิบภายในสามปี นอกจากเรื่องของ ไทยนะคะเรื่องที่สหรัฐออกมาเผยเรื่องการดีลกับไทยเนี่ยที่บอกว่าบรรลุได้แล้วแต่ยังไม่ได้มีการเผยถึงตัวเลขออกมานะคะอีกประเทศคู่ค้านะคะที่ทรัมป์ออกมาประกาศบอกว่าดีลได้แล้วแน่นอนนะคะก็คือเกาหลีใต้ค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทรัมป์เนี่ยโพสต์เรื่องนี้บน Truth Social บอกว่าสหรัฐเนี่ยได้ตกลงทางการค้าที่สมบูรณ์กับเกาหลีใต้แล้วหลักๆของข้อตกลงนะคะก็คือเกาหลีใต้เนี่ยจะเปิดตลาดอย่างสมบูรณ์ให้กับสินค้าสหรัฐก็ครอบคลุมถึงรถยนต์รถบรรทุกแล้วก็สินค้าเกษตร บอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะซื้อพลังงานจากสหรัฐมูลค่า หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์ แล้วก็ยังบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะลงทุนในสหรัฐเป็นมูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ เกาหลีใต้ทำเพื่อที่จะแลกกับการที่สหรัฐเนี่ยเรียกเก็บภาษีศุลกากรสินค้าจากเกาหลีใต้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นดีลที่คล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นได้ทำเอาไว้แล้วก็ทรัมป์ยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของเงินลงทุนเนี่ยจะลงทุนเท่าไหร่เนี่ยนะคะจะประกาศในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเมื่อประธานาธิบดีอีจามยองของเกาหลีใต้เดินทางไปทำเนียบขาว ส่วนอีกชาติหนึ่งนะคะที่ทรัมป์พูดถึงเช่นกันนะบอกว่า ชาติที่ได้มีการตกลงเนี่ยก็คืออีกชาติคืออินเดียนะคะ โดยในกรณีของอินเดียเนี่ยที่น่าสนใจก็คือปรากฏว่าเจอภาษีศุลกากรเนี่ยที่สูงกว่าทุกชาติที่สหรัฐประกาศดีลด้วยจนถึงวันนี้นะคะ โดยอินเดียเนี่ยเจอถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยละยี่สิบห้า ทรัมป์เนี่ยโพสต์บน Truth Social บอกว่าสาเหตุที่ภาษีต่ออินเดียสูงกว่าทุกประเทศเนี่ยเนื่องจากเพราะว่าต้องการลงโทษที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย แล้วก็ทำให้รัสเซียมีเงินทำสงครามในยูเครนต่อได้ ในขณะที่ประชาคมโลกพยายามหยุดสงคราม หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนะคะ หลังจากประกาศเรื่องจะเก็บภาษีอินเดีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยทรัมป์ก็โพสต์อีกนะคะโพสต์เกี่ยวกับอินเดียแล้วก็รัสเซียอีกรอบ ใช้คำพูดที่ค่อนข้างแรงนะคะ บอกว่าเขาไม่แคร์ว่าอินเดียทำอะไรกับรัสเซีย สองประเทศเนี่ยสามารถทำให้เศรษฐกิจของตัวเองล่มจมไปด้วยกันทั้งคู่ อันนี้เป็น เรื่อง ของทรัมป์กับอินเดียนะคะ พูดถึงอินเดียแล้วก็มีการตั้งกำแพงภาษีที่ต้องบอกว่าสูงกว่าชาติอื่นๆที่เคาะดีลได้กับทรัมป์ณเวลานี้นะ อินเดียเนี่ยเจอร้อยละยี่สิบห้า ซึ่งก็มีการเอาเรื่องความสัมพันธ์อินเดียรัสเซียเนี่ยมาเป็นสาเหตุในการที่จะประกาศเก็บภาษีที่อัตราเท่านี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าท่าทีของทรัมป์เนี่ยต่อรัสเซียแข็งกร้าวขึ้น สิ่งที่ประกาศไปนะคะในเรื่องกำแพงภาษีเนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นการบีบรัสเซียแต่ทำผ่านอินเดียนะคะ ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องกำแพงภาษีที่สหรัฐเก็บกับอินเดียประกาศเก็บกับอินเดีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ ทรัมป์เนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องของการที่เขาเนี่ยเริ่มหมดความอดทนกับรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการบอกว่าจะ พิจารณาเรื่องของการลดเวลาเส้นตายนะคะ ที่เคยบอกว่าให้ปูติน ห้าสิบ วันเนี่ยหาทางยุติสงคราม บอกว่าจะลดนะคะเส้นตายลดเวลานั้นลงมาเหลือประมาณ สิบถึงสิบสอง วันค่ะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์นะคะได้พูดถึงเรื่องการลดเส้นตายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาระหว่างที่เขาหารือกับนายกเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษนะคะ ทรัมป์เนี่ยบอกว่ากำลังจะตั้ง
There's no reason in waiting.
deadline ในการบรรลุข้อตกลงกับรัสเซียใหม่ โดยอาจจะเป็น สิบ หรือ สิบสอง วันหลังจากนี้ แล้วก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะใจกว้างกว่านี้นะ แต่ว่าไม่เห็นสัญญาณความคืบหน้าอะไรออกมาเลย เราลองไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
I'm gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today. There's no reason in waiting. There's no reason in waiting. It's fifty days. I want to be generous, but uh, we just don't see any progress being made.
หลังจากนั้นนะคะ ทรัมป์ก็ยังบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะ แต่กลับเอาเงินไปลงกับสงคราม แล้วก็การฆ่าคน ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเลย พอนักข่าวถามว่าแล้วทรัมป์เนี่ยจะไปคุยสันติภาพที่ตุรกีในเดือนหน้าตามที่ยูเครนนัดหรือไม่ ทรัมป์ก็ตอบแบบตรงๆนะคะ บอกว่าไม่อยากคุยกับผู้นำรัสเซียแล้ว เราลองไปฟังเสียงทรัมป์กันอีกรอบค่ะ
You know, Russia could be such so rich right now. Instead, they spend all their money on war. They spend everything on war and killing people, and it doesn't make sense to me. I thought he would wanna, uh, end this thing quickly. I really felt it was gonna end. But every time I think it's gonna end, he, he kills people.
Could a meeting help, and are you considering, has been proposed, to meet in Turkey in August?
I don't know. I'm, I'm not, you know, I'm, I'm not so interested in talking anymore.
หลังจากที่ทรัมป์ออกมาพูดเรื่องเส้นตายหยุดยิงใหม่เนี่ยนะคะก็ทำให้มีปฏิกิริยาจากฝ่ายรัสเซียเช่นกันนะคะดิมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียเนี่ยก็ออกมาสวนกลับผ่านการโพสต์บนบัญชี X นะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังเล่นเกมคำขาดกับรัสเซีย ห้าสิบ วันหรือ สิบ วันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาควรจำไว้สองสิ่ง บอกว่าทรัมป์เนี่ยให้จำเอาไว้มีสองอย่างที่ต้องจำเอาไว้นะคะหนึ่งก็คือรัสเซียไม่ใช่อิสราเอลหรือแม้แต่อิหร่าน ส่วนเรื่องที่สองที่บอกว่าให้ทรัมป์จำไว้เนี่ยก็คือบอกว่าคำขาดแต่ละข้อคือภัยคุกคามและก้าวสู่สงคราม ไม่ใช่ระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่เป็นระหว่างรัสเซียและสหรัฐ อย่าไปยึดติดกับวิถีของโจไบเดนอันนี้เป็นปฏิกิริยาจากฝ่ายรัสเซียนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการออกมาประกาศ deadline ใหม่ของทรัมป์แล้วก็การออกมาสวนกลับของเมดเวเดฟเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีการพบกันระหว่างนักการทูตรัสเซียแล้วก็ยูเครนที่อิสตันบูลนะคะ เป็นการเจรจารอบที่สามแล้ว เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรใหม่ค่ะ